ปาระเบิดไปช่วยแล้ว เฮ้ย โอ้โห ระเบิด ไม่นะ
Chain headshot.
โอ้โห ถ้าโดนหัวนะ วันนี้เราจะมา test ปืน Pindad SS ทู V5 X-MAS สองพันสิบแปด ไปดูกันครับแต่
Headshot. Double kill. Triple kill. Chain killer. Headshot. Protection.
โอ้โห โอ้ระเบิดระเบิด ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุง
Headshot.
สวยเพื่อน
Protection. Triple kill.
โอ้โห อะไรครับเนี่ยยิงอย่างมั่วเลย อุ๊ย
Headshot. Chain headshot.
โอ๊ยโอ๊ย
Headshot. Chain headshot.
ขวาคนหนึ่ง โอ้โห หน้าหลุดไอสัตว์เอ้ย
Chain headshot. Chain headshot. Chain killer. Chain killer.
โอ้ย โอ้โห แม็กหมด <laughs> แต่ปืนนี้สวยมากเลยนะ X-Mas เนี่ย จ๊ะเอ๋
Double kill. Triple kill.
โอ้โห ถึกจังวะ
Double kill. Headshot.
อุ๊ย ถ้านอนมุงสีสาย โอ้ย
Double kill.
ตาย เอ็นกายและสิ้นลำเค็ญ ไม่ต้องสนใจมาแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย คนเนี้ยโคตรถึกอ่ะ
Chain stopper. Headshot. Triple kill.
ระเบิดเยอะจังวะ มาใส่กระสุนอะไรอยู่ที่ฐานเพื่อน บุกมันไป โอ๊ยโอ๊ย
Headshot.
โอ๊ยไม่นะ อ๋อ ปาระเบิดไปช่วยแล้ว เฮ้ย โอ้โห ระเบิด ไม่นะ
Headshot. Chain headshot. Chain headshot.
โอ้โห ถ้าโดนหัวนะ อื้อหือ ถ้ายิงไม่โดนหัวก็จบฮะ เจอคิดนั้น อื้อ
Headshot.
อุ้ย ยิงอะไรเมื่อกี้โคตรฟุกอะ
Double kill.
อื้อสวยเพื่อน
Blue team win.
ฆ่าไปสามหกเลยเหรอวะ